โอไฮโอโกไซมัสแปลว่าสวัสดี วันนี้มี้ลตี้ก็จะมาพากย์ The World of Adventure EP 2 หลังจากที่ใน EP 1 นั้นนางเอกของเราได้ไปถามแม่มดว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น และแม่มดก็ถามนางเอกกลับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันจาก The World of Adventure EP 2 โอเค let's go ตอนที่ 2 วิญญาณฟาโรห์ โอ้พวกเราเอาศพซอมบี้มาเผาเลยอย่าให้มันเกะกะหมู่บ้านนะ เดี๋ยวคนติดเชื้อโคโรนากัน สรุปยังไงเนี่ย ใจเย็นๆก่อนสิ อยู่เฉยๆเถอะ ฉันรู้แล้ว รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ เพราะพ่อหนุ่มคนนั้นไง ผมเหรอ ใช่ เพราะเขามีวิญญาณของเจ้าชายสิงอยู่ หมู่บ้านนี้จะไม่มีวันสงบสุข เขาฝันถึงอะไรบางอย่าง นายฝันถึงอะไรเหรอต้า เดี๋ยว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 นั่นมัน skin นางเอกใช่ไหมนะทำไมถึงมีสองตัวครับ นี่มัน คาถานินจาพันแยกเงาพันล่างโอ้ ฉันฝันว่าฉันไปอยู่ในพีระมิด เฮ้ยเพราะแกนี่เอง นั่นแหละที่ทำให้เกิดซอมบี้มาบุกไง มีวิธีคือเราต้องไปทำลายที่นั่นทิ้งซะ มีวิธีเดียวเหรอ ผมขอโทษนะ งั้นเตรียมรอเลย เดี๋ยวจะบอกเองว่าไปวันไหน ครับ แก๊ส ว้าว นั่นดาบอะไรอ่ะ ดาบเวทมนต์ไง ชอบน่ะสิ มาแล้วเหรอ มีอะไรจะคุยกับผมเหรอ เฮ้ย ฉันอยากให้นายออกไปจากที่นี่ แล้วไม่ต้องกลับมาอีก ทำไมล่ะ เพราะแกคือตัวอันตรายไงเอ้ยเยอะ ฉันแอบฟังพวกแกคุยกันอยู่ แต่พวกเรามีวิธีแก้ไขนะ ไปไกลๆเลย รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างดุเดือดขึ้นแล้วนะ เจ็บมากไหม เจ็บสิ เลือดเหลือเท่าไหร่ โอ้มีการเปิดเลือดมาด้วย เหลือน้อยอยู่นะ เออ โดนไปซะขนาดนั้นคงจะให้เหลือเยอะอะ โอ้ ในที่สุด ดาบดำของเราอุตส่าห์ทำมาเป็นเวลานานก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อย เออเดี๋ยวก่อน โอ้นั่นมันตัวอะไรกันนะทำไมมันถึงแอบมองเราอยู่ตรงนี้ เออ บึ้ม สรุปนายฝันว่าอะไร เพื่อกจังนะเธออะปุ๊บโดนไปหนึ่งดอก อะไรเนี่ย ฝันว่าอะไร ฉันฝันว่าฉันอยู่ในชุดอะไรก็ไม่รู้ ชุดอะไร ชุดนักสำรวจ แล้วฉันก็เจอโลงศพ มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในโลง แล้วมันก็ ตะโกนดังไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนบ้านด่านะครับ ชีวิตช่างน่าเศร้าไม่มีห้องเก็บเสียง ตา คุณแมนดาครับ มีเรื่องแถวโรงตีเหล็กครับ มีใครรู้เรื่องนี้ไหม ทหารไปหาตัวคนทำมาด้วย นี่มันฆ่าหันศพชัดๆ มีการระเบิดเกิดขึ้น เพราะไอ้ตาชัดๆ เพราะมอมมี่ต่างหากล่ะ เดี๋ยว มอมมี่เลยเหรอ มันสิงตัวเขาอยู่ ใช่เหรอ ฉันไม่ค่อยเชื่อนะ เกิดขึ้นจนได้ เราต้องรีบละ ไม่รู้วันนี้มันเป็นอะไรเสียงผู้หญิงมันแบบมันพากย์ไม่ค่อยได้อะ นี่ฉันฝันอีกแล้วเหรอ โอ้นี่ฉันไปทำอะไรแกเนี่ย ฮะ น่ะตัวอะไรกันน่ะ โอ้โหไม่อยากนอนอีกแล้ว ด้วยวิญญาณของชายคนนี้ ข้าจะขอละกัน และตัวร้ายของเราก็วาบหายไปจากหลังคาบ้านแล้วเรียบร้อย ใจเย็นนะ เมื่อกี้แน่ใจนะว่าพากย์ที่ถูกเสียงอะ ความรู้สึกคือแบบไม่ได้พากย์มา10วันเนื่องจากว่าเสียงรบกวนตอนสร้างบ้านใหม่มันค่อนข้างเยอะทำให้แบบ skill การพากย์มันลดลงมาเยอะมาก มัน drop มาก แต่ก็เอาเถอะเดี๋ยวผมจะพากย์ต่อไปเรื่อยๆ อาริกาโตะไซมัสแปลว่าขอบคุณที่รับชมจ้า ถ้าชอบคลิปของมี้ลตี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ
คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะคุณตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
อยากกินอะไรที่อร่อย